โรงเรียน Kanjanapisek Wittayalai Surattani ตระหนักและน้อมนำมาสู่การพัฒนา และส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติตนด้วยหลักเบญจวิถีกาญจนา เทิดทูนสถาบัน กตัญญู บุคลิกดี มีวินัย ให้เกียรติ โรงเรียน Kanjanapisek Wittayalai Surattani ได้เปิดทำการสอนในปีการศึกษา 2539 ปัจจุบันมีนางพรทิพย์ นุกูลกิจ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งการเรียนรู้สู่ความเป็นผู้นำการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเชิงระบบ โดยใช้รูปแบบการบริหารกาญจนาโมเดล ซึ่งประกอบด้วยการบริหารจัดการองค์กร ครู นักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์และหลักการบริหาร Process กระบวนการเป็นกระบวนการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยแต่ละตัวเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ใช้กระบวนการ PLC มีการนิเทศกำกับติดตามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ใช้วงจรคุณภาพ PDCA เป็นกลไกในการควบคุมคุณภาพ สะท้อนปัญหาและผลการปฏิบัติงานโดยใช้กระบวนการ AAR และ Balance Scorecard BSC เป็นเครื่องมือทางด้านการบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดความสมดุลทั้ง 4 ด้าน ด้านการเงิน ด้านความพึงพอใจของผู้รับบริการ ด้านกระบวนการ และก็ด้านการเรียนรู้และการพัฒนา K Knowledge เป็นกระบวนการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างองค์ความรู้ให้กับครูบุคลากรและนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น กิจกรรมฝึกทักษะปฏิบัติทางวิทยาศาสตร์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม SMTE กับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จัดการใดๆจะบรรลุความสำเร็จได้นั้นจะต้องอาศัยคนเป็นหลัก A Academic ผู้นำทางวิชาการ ครูจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประสานกับการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี ICT เป็นเครื่องมือในการพัฒนาผู้เรียน N Network เครือข่ายความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เครือข่ายภายนอกโรงเรียนร่วมปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมของโรงเรียนให้เกิดประสิทธิภาพ โดยร่วมทำ MOU แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่าย ระหว่างโรงเรียนกลุ่ม Kanjanapisek Wittayalai มหาวิทยาลัยในประเทศ มหาวิทยาลัยอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีคุนหมิง มหาวิทยาลัยปักกิ่งจากประเทศจีน การพัฒนาทางด้านภาษาจีน โรงเรียนประเทศมาเลเซีย A Action and Comparison เทียบเคียงปรับปรุงสร้างมาตรฐานการบริหารจัดการให้เป็นคุณภาพมาตรฐานสากล P Participate มีส่วนร่วม การบริหารแบบมีส่วนร่วม ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาได้แก่คณะครู นักเรียนผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชนของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อน ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมชื่นชมผลงาน H Holistic Development คือการพัฒนาแบบองค์รวมให้เกิดความสมดุลในทุกมิติ ไม่ว่าทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และสติปัญญา ตลอดจนการบริหารจัดการองค์กรโดยให้ทุกคน ทุกหน่วยงาน ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน I Incentive แรงจูงใจ คือเกิดจากการระเบิดจากข้างในเพื่อสร้างความตระหนักร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในทุกด้าน H Supervision การนิเทศ มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ และนำผลการนิเทศมาสะท้อนปัญหา E Efficiency มุ่งประสิทธิภาพในการดำเนินงานของโรงเรียนนั้น มีการบริหารจัดการโดยเน้นประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์ต่อนักเรียนและองค์กรมากที่สุด K Keep to Sufficiency Economics หมายถึงการบริหารจัดการสถานศึกษาและการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในทุกกลุ่มสาระนั้นได้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นตัวขับเคลื่อน Output คือผลผลิตผลที่เกิดจาก process ที่ส่งผลต่อผู้เรียนโดยตรง A Achievement ก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนั้นจะต้องมีคุณภาพตามมาตรฐานของสถานศึกษา N Nature อนุรักษ์ธรรมชาติ หรือว่ารักสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน คือเป็นการทำนุบำรุงเพื่อให้นักเรียนนั้นเกิดความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม C ก็คือผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 คือผู้เรียนมีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการปฏิสัมพันธ์กับบริบทที่แตกต่างกัน ทักษะที่ต้องใช้ในการจัดการกับปัญหา Outcome คือผลลัพธ์ คือหัวใจสำคัญที่จะต้องปลูกฝังลึกในตัวผู้เรียน คือการมีคุณธรรม จริยธรรม ส่งผลให้ผู้เรียนนั้นเป็นคนดี คนเก่ง และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากผลการบริหารรูปแบบการบริหารกาญจนาโมเดล ส่งผลให้นักเรียน มีผลการทดสอบระดับชาติ O-NET สูงกว่าระดับประเทศทั้ง 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 ได้รับรางวัลเหรียญทองในกิจกรรมการแข่งขันโครงงานระดับเครือข่าย โครงการห้องเรียน HMTE จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา คุณครูได้รับรางวัลระดับชาติในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 คุณครูได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ รางวัลครุสดุดี ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ได้รับรางวัลครุสภา คุณครูได้รับประกาศเกียรติคุณผลงานนวัตกรรมโดยใช้กระบวนการวิจัยและการจัดการเรียนรู้ครั้งที่ 9 ผลงานดีเด่นในการบริหารสถานศึกษา ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณครูดีไม่มีอบายมุขประเภทผู้บริหารสถานศึกษาปีการศึกษา 2562 ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติรางวัลครุสดุดีปีการศึกษา 2563 โล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัลเหรียญทอง ผลงานนวัตกรรมโดยใช้กระบวนการวิจัย จากกลุ่มโรงเรียน Kanjanapisek Wittayalai ปีการศึกษา 2513 บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลางด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ปีการศึกษา 2512 สถานศึกษาได้รับรางวัลเกียรติบัตรโรงเรียนดีไม่มีอบายมุขปีการศึกษา 2563 เป็นสถานศึกษาต้นแบบหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาปี 2563 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และล่าสุดได้รับรางวัลพระราชทานประเภทสถานศึกษา มัธยมศึกษาขนาดกลางประจำปีการศึกษา 2563 เป็นโรงเรียนที่มุ่งสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อครูและศิษย์บนวิถีแห่งปัญญา จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ปีการ 2562 ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่า OBEC QA ปีการศึกษา 2511 เป็นโรงเรียนส่งเสริมเยาวชนต้นแบบดนตรีไทย 100%จากกระทรวงวัฒนธรรม เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 8 ปีการ 2561 จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้เป็นที่ยอมรับเชื่อมั่นศรัทธาและไว้วางใจ ให้กับโรงเรียน Kanjanapisek Wittayalai Surattani เป็นอย่างดียิ่ง ค่ะขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ